ไปสวัสดีครับ เอ๋ทรูแมนนะครับผมวันนี้เอ๋จะมารีวิวสินค้าใหม่ของบริษัท นะครับผมวันนี้เป็นตัวไกรทองนะครับผมธาตุอาหารรองเสริม พูดชัดแล้วครับ <laughs> อันนี้ครับจะเป็นธาตุอาหารรองเสริมนะครับผมตัวนี้จะมีทั้งหมด8ตัวนะครับในกลุ่มของธาตุอาหาร รองนะครับผมจะมีแมกนีเซียมนะครับผมสำหรับส่วนธาตุอาหารเสริมนะครับผมจะมีเหล็กแมงกานีสทองแดงกำมะถันสังกะสีโบรอน โมลิบดีนัม นะครับผมตัวนี้นะครับ1กล่อง เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับผม เทนเทนเทน เป็นยังไงเอ่ยอันนี้ ครั้งแรกเหมือนกันครับเจอเหมือนกันนะอารมณ์เดียวกันครับวันนี้พร้อมกันเลย1กล่องนะครับผมมี10เม็ดนะครับเม็ดละ5กรัมเนาะ แบบนี้นะเดี๋ยวหาอาวุธลับก่อน เดี๋ยวได้แกะให้ดูนี่เห็นนะครับผม1เม็ดนะครับ เราสามารถแบ่งเป็น2ขานะครับผม ขาละ จอกไม่ใช่ครับขาละ20ลิตรครับ ใส่ไปเลย1เป้นะครับ20ลิตรเนาะ นี่นะครับเดี๋ยวจะมาใส่ให้ดูนะครับว่าการทำละลายของ ตัว ไกรทองเนี่ยมันเป็นแบบไหน ใส่เข้าไปเลยครับ เห็นไหมครับผมอารมณ์เม็ดฟู่ครับเหมือนพวกกรดอะมิโนเม็ดฟู่นะครับอารมณ์เดียวกันเลยนะครับผมตัวนี้ เห็นไหมครับการทำละลายของมันนะครับเดี๋ยวจะตั้งไว้สักพักนึงเนาะ จะให้ดูนะครับว่ามันทำละลายดีขนาดไหนนะครับอันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับของในกลุ่มของธาตุอาหารเสริมรองนะครับผมที่เป็นกรดเม็ดฟู่มานะครับ รอสักครู่ครับรอสักครู่ นะครับเห็นไหมครับ แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวไม่ถึง3นาที ตัวนี้นะครับผม อันนี้นะครับเหมาะใช้สำหรับนาข้าวนะครับครบวงจรเลยนะครับจะบวกคุมเลนคุมค่านะครับผมใช้ได้ทุกช่วงเลยนะครับ ใส่แล้วข้าวพุ่งข้าวเขียวนะครับผมลองเลยครับตัวนี้เป็นสินค้าใหม่ของบริษัทตัวนี้นะครับส่งอยู่ที่150 บาทนะครับผมขายหน้าบ้าน200นะครับผมถ้าแกะแบ่งขายเม็ดละ30 บาทครับ นะครับผมยังไงเอ๋ฝาก พี่ๆนะครับร้านค้านะครับท่านใดสนใจนะ ติดต่อทัก inbox หรือไลน์หากันได้เลยครับช่วงนี้จะไม่ค่อยได้ไปหา หน่อยนึงก็เพราะว่าสถานการณ์โควิดถ้าไลน์สายตรงหลังไมค์หากันได้เลยครับงั้นขอบคุณมากครับสวัสดีครับ